ซื้อประกันไวรัสโคโรนาด้วยตัวเอง กดที่ลิงก์ครับ กดสมัครสมาชิกฟรีด้านบนขวาครับ ยืนยันการสมัครสมาชิกด้วยไลน์ครับ กดที่ไลน์ เพียงเท่านี้ครับ ระบบก็พร้อมแล้วที่เราจะซื้อประกันไวรัสโคโรนาครับ กดเลือกซื้อประกันไวรัสโคโรนาด้านล่างซ้ายครับ เลือกแผนที่ต้องการยกตัวอย่างกรุงเทพ 159 ครับ ยืนยันแผนอีกครั้งหนึ่งครับ ด้านบนนะครับ แผน 1 เบี้ยประกัน 159 บาทต่อปีนะครับ ดูความคุ้มครองนะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับ โหลดบัตรประชาชนครับ กรอกรายละเอียดและส่งข้อมูลครับ เพียงเท่านี้ท่านก็สามารถซื้อประกันไวรัสโคโรนาได้เรียบร้อยครับผม ขอบคุณครับ